มีระยะร่นหลังบ้านจัดการยังไงให้สวยงามวันนี้ผมมาแชร์ไอเดียครับ ตรงนี้นะครับเราทำการเว้นระยะร่น 50 เซนนะถูกต้องตามกฎหมายแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเราทำการเว้นระยะร่นแล้ว เราไม่ตกแต่งอะไรมันเลย มันจะค่อนข้างไม่สวยงามเลยนะครับเพราะจะเป็นพื้นที่รกร้าง แต่ตรงนี้ครับเราเสนอไอเดียให้เจ้าของบ้านนะเห็นไหมอ่ะดูคานบริเวณด้านล่างก่อนด้านนี้นะครับมีคานของรั้วโครงการเดิม ซึ่งเราคุยกับเจ้าของบ้านว่า เราจะไม่เอาส่วนนี้นะครับไปเททับเพราะหมายความว่าถ้าตรงนี้เราลงไมโครพายถูกไหมครับแล้วบริเวณด้านหลังนี้นะครับเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเนาะถ้ามันทรุดปุ๊บมันจะมีรอยร้าวแยกจากกันเลยนะครับบริเวณนี้เราก็เลยทำการโรยกรวดนี่ครับเป็นก้อนหิน อันนี้ท่านเจ้าของบ้านชอบมากหินก่อสร้างธรรมดาของเราทั่วไปเลยนะครับนำมาโรย หลังจากนั้นครับตรงนี้เราก่ออิฐนะก่ออิฐปิดเอาไว้นะครับวัสดุเบาๆเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับสวนหินนะ ยาวมาเลยเห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บบริเวณด้านหลังเราฉาบทาสีให้สวยงามนะครับบริเวณท่อน้ำครับต่อใส่ข้องอให้เรียบร้อย ทาสีให้สวยงามเก็บงานให้เรียบร้อย เราก็จะได้สวนนะครับเป็นสวนหินหลังบ้านสวยๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมฮะบวกกับสีด้านหลังครับสีผนังหลังคาครับเอาให้เป็นโทนเดียวกัน ผมต้องบอกว่าสวยงามสุดๆครับยังไงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ